สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Agaligo D I Y นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับตัว Power Station ตัวล่าสุดนะครับ เป็นรุ่นเล็ก ราคาประหยัดนะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ พร้อมแบตเตอรี่ในตัวนะครับ เหมาะกับทำชุดนอนนาขนาดเล็ก เหมาะกับการเอาขึ้นรถ camping van นะครับ เป็นรถไปท่องเที่ยวและต้องการมีพลังงาน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไปใช้งานแบบติดตั้งง่ายๆ แล้วก็หิ้วไปไหนมาไหนสะดวกน้ำหนักไม่ถึงกับเยอะมากนะครับ ขนาดอยู่ประมาณ สิบแปด กิโลกรัมนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไปได้อีก เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันนะครับ ดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ ไฮบริด off grid หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ MPPT Charger แล้วก็สามารถชาร์จด้วยไฟการไฟฟ้าได้นะครับ เรามาดูกันที่ด้านหน้าเครื่องนะครับ จะมีปุ่มอยู่ สี่ ปุ่มนะครับ ก็เป็นรูปแบบของอินเวอร์เตอร์ที่เป็นไฮบริดนะครับ Hybrid Solar Inverter นะครับ ก็จะมีโลโก้ของแดดเสรีนะครับ มี ยู เอส บี สำหรับชาร์จมือถือนะฮะ สวิตช์ on off อยู่ข้างหน้า มีลำโพงมาให้นะครับ พร้อมกับเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม หน้าจอก็สวยงามนะครับ มาดูหูหิ้ว เป็นหูหิ้วแบบพับได้นะครับ ด้านข้างก็จะเขียนว่า Power Station หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ Thailand นะครับ ประกอบในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ช่องระบายอากาศทั้งสองฝั่งเหมือนกันด้านหลังนะครับ ก็จะมี ดี ซี Breaker นะครับ ที่เป็นของแผงโซล่าเซลล์แล้วก็ เอ ซี Breaker สำหรับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มีตัว Chino Timer นะครับ ป้องกันการใช้งาน Overload แล้วก็มีเบรกเกอร์ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี Output ที่เป็น สองร้อยยี่สิบสอง ช่องนะครับ ตรงนี้ท่านก็เสียบกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลย ตรงนี้เป็น ดี ซี Charger นะครับ ห้ามเอาปลั๊กของคอมพิวเตอร์มาเสียบตรงนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น ดี ซี Charger ในระบบ สิบสอง โวลต์เท่านั้น อันนี้จะเป็นส่วนของ terminal ที่ต่อด้านหลังนะครับ กรณีที่ท่านเอาแผงเข้านะครับ พี วี บวกลบ ท่านต่อเข้าสองช่องนี้นะครับ อันนี้ เอ ซี in เครื่องนี้เป็นไฮบริด ดังนั้นจะรับไฟของการไฟฟ้าได้นะครับ อันนี้ก็คือ เอ ซี out ก็ต่อไฟออกไปใช้นะครับ อันนี้เราจะไปต่อเข้าตู้เมนของบ้านนะครับ สำหรับบ้านขนาดเล็กนะครับ บ้านเป็นชุดนอนนานะฮะ ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่นะครับ ในเซตนี้ แบตเตอรี่นะครับ บวกลบก็ต่อจาก terminal ตรงนี้ได้เลย สามารถที่จะขนานแบตได้นะครับ ท่านซื้อแบตมาใส่เพิ่มเติมในภายหลังแต่แนะนำต้องเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตเหมือนกันนะครับ จะให้ประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะให้ดูข้างในนะครับ อันนี้ก็จะมีสติกเกอร์ warranty นะครับ ก็คือ อ่าเมื่อท่านซื้อไปแล้วถ้าท่านจะแกะหรือว่าจะแก้ไขนะครับ ท่านต้องโทรมาสอบถามก่อนนะครับ ให้ทางร้าน ถ้าทางร้านบอกว่าให้แกะเพื่อแก้ไขได้ ถึงจะแกะนะครับ เพราะว่าถ้าสติกเกอร์ตัวนี้ขาด ก็ จะส่งผลต่อการรับประกันนะครับ ผมเปิดฝาออกมาแล้วนะครับ ข้างในก็จะเห็นในชุดของวงจรนะครับ จะเป็นชุด ไฮโวลต์ระบบไฮโวลต์นะครับ งานติดตั้ง สวยงามนะครับ เรียบร้อย แบตเตอรี่เราต้องแกะฝาข้างออกมานะครับ อ่า นี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์ สิบสอง โวลต์ จะประกอบไปด้วยเซลล์ สี่ เซลล์นะครับ ยังมีเนื้อที่ที่จะสามารถใส่ได้อีกนะครับ เพราะว่า เขามีเจาะยึดฐานด้านข้างไว้นะครับ ใส่ได้อีก สี่ เซลล์ ก็จะกลายเป็นของเดิมเนี่ยคือ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ถ้าเพิ่มอีก สี่ ก้อนก็จะเป็น สิบสอง โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับ ด้านในก็จะเป็นจุดต่อ terminal นะครับ เป็นจุดต่อ ของตัว พวกเบรกเกอร์ทั้งหลายนะครับ ยึดไว้อย่างหนาแน่นนะครับ ป้องกันการหลุด หรือว่าโดนกระแทกและจะหลุดนะครับ ด้านบนนะครับของ ตัวแบตเตอรี่ก็จะมีชุดของ บี เอ็ม เอส นะครับ ที่ควบคุมแบตแต่ละเซลล์ให้ทำงานอย่างถูกต้องนะครับ ก็จะมีอยู่หนึ่งชุดนะครับ บี เอ็ม เอส ตรงข้างล่างนี้นะครับ จะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ เป็นปุ่มที่ช่างเขา ออกแบบมาให้ไว้ service นะครับ กรณีที่ท่านใช้งาน overload หรือว่าเกิดอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้แบตเตอรี่ตัดการทำงานนะครับ ท่านกดปุ่มนี้ค้าง ห้า วิและปล่อยมือนะครับ เครื่องก็จะกลับมาทำงานได้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ สองดอกงานประกอบเรียบร้อยนะครับ การ wiring สาย เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่าใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ เบื้องต้น ตอนนี้เรายังไม่มีแผงโซล่านะครับ กับไฟของการไฟฟ้าที่มาต่อเราจะใช้แค่เครื่องอย่างเดียวเลยนะครับ ผมจะทำการ on เบรกเกอร์ด้านหลังเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับ และเดี๋ยวจะเสียบปลั๊กเพื่อใช้ไฟจากจุดนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม on นะครับ เพื่อเปิดระบบ อ่า ตัวนี้หน้าจอเป็นสีเขียวนะครับ ตัวหนังสือสีดำ นะฮะ อินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับ ไฟอินเวอร์เตอร์กระพริบ ถ้าเราต่อแผงโซล่าตรง charger ก็จะกระพริบนะครับ fault ก็คือถ้าเครื่องเกิด error หรือมีปัญหานะครับ ไฟแดงจะกระพริบ และจะขึ้นโค้ดเป็นตัวเลขนะครับ อ่า ตอนนี้ไฟผลิตมาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เริ่มต้นด้วย สว่านโรตารี่นะครับ นี่นะฮะ ผมเสียบปลั๊กด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ กดสว่าน ใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ อันนี้เป็น หินเจียสี่นิ้วนะครับ ผมเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็กด ใช้ได้นะครับ ครับ จากที่ แกะกล่องให้ท่านดูนะครับ แล้วก็เปิดให้ดูถึงข้างในของเครื่องในการ ติดตั้งระบบ เป็นเกรดมาตรฐานนะครับสำหรับระบบ Hybrid Off Grid Inverter นะครับ ไม่ได้เน้นใช้ไฟปริมาณมากนะครับ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เยอะเช่นบ้านที่มีเครื่องหม้อหุงข้าว ซักผ้า พัดลม ทีวี นะครับ ในการใช้งาน ไม่สามารถใช้เกิน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นี่ ตัวที่เกินมีอะไรบ้าง เช่น กระติกน้ำร้อนไฟฟ้านะครับ พวก สองพัน วัตต์ ไมโครเวฟ กระทะไฟฟ้า พวกนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะกำลังเกิน หรือว่าเครื่องมือช่างที่เป็นตัวออกเหล็ก ตัวเชื่อมเหล็กนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวแท่นตัดไฟเบอร์ สองพัน วัตต์ขึ้นไปก็ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสเปคเขาออกแบบมาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ดังนั้นเหมาะกับงานเบาๆนะครับ หุงข้าวได้แน่นอนนะครับ ซักผ้าได้ ปั๊มน้ำขนาดเล็กได้นะครับ ตู้เย็นถามว่าได้ไหม ก็เปิดได้นะครับ ตู้เย็นแต่เนื่องด้วยแบตเตอรี่ที่เขาให้มาขนาด สิบสอง โวลต์ ร้อย แอมป์เมื่อตีมาเป็นวัตต์นะครับ เอา สิบสอง โวลต์ไปคูณกับ ร้อย แอมป์ฮาวนะครับ ก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ เมื่อเทียบกับไฟของการไฟฟ้าก็คือ หนึ่ง หน่วย หนึ่งจุดสอง หน่วยเท่านั้นนะครับ ดังนั้นน่ะเครื่องจะผลิตไฟให้ท่านได้แค่ หนึ่งจุดสอง หน่วย ถ้าไม่มีแผงโซล่าเซลล์มาช่วย หรือว่ากรณีที่เป็นหลังจากหมดแสงแดดไปแล้วนะครับ ถ้าท่านต้องการใช้ไฟเยอะขึ้นท่านจะต้องเพิ่มแบตเตอรี่ขนานเข้าไปในชุดนะครับ ถามว่าแบตสองลูกแล้วจะเอาไปใช้กับตู้เย็นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมก็อาจจะไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าท่านใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นร่วมด้วยในปริมาณการใช้ที่สูงนะครับ ตัวนี้มันเลยเหมาะกับนอนนาจริงๆนะครับ หรือว่าเหมาะกับการแคมปิ้ง เดินทางท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าเป็นไฟสำรองฉุกเฉินในกรณีที่ไฟดับ แล้วท่านต้องการแสงสว่างพัดลม เพื่อรอไฟของการไฟฟ้าเข้ามา ในยามฉุกเฉินอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถามว่าเปิดแอร์ได้ไหมตัวนี้ โรงงานแจ้งมาว่าถ้าเป็นแอร์ระบบแอร์อินเวอร์เตอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดแอร์ได้ แต่ ระยะเวลานะครับ ถ้าเปิดกลางคืนก็แค่ชั่วโมงกว่าๆแบตท่านก็จะหมดนะครับ แต่กลางวันถ้าท่านใส่แผงมากเพียงพอนะครับ สักหกแผง ท่านก็จะสามารถเปิดแอร์ได้ในตอนกลางวันนะครับ ขนาด เก้าพัน บี ที ยู แล้วในคลิปถัดๆไปนะครับ ผมจะมานำเสนอการใช้งานแบบเต็มระบบดูให้ท่านดูนะครับ ว่าเอาไปใช้อะไรได้ขนาดไหน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ